คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง เอ่อ ไฟไหม้รถยนต์นะครับ จุดที่เกิดการลัดวงจรแล้วก็ไฟไหม้ได้ง่ายนะครับ ก็คือจุดที่สายไฟเนี่ยครับ สัมผัสกับเครื่องยนต์นะครับ นี่ สัมผัสกับเครื่องยนต์แล้วทีนี้ตัวสายสายนี้นะครับ มันจะละลาย ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ ร้อนมาก สายไฟตรงนี้มันจะละลายนะครับ แล้วมันทำให้เกิดการลัดวงจรได้นะครับ พอมันลัดวงจรปุ๊บ แถวนี้ก็จะมี จุดน้ำมันเบนซินนะครับ ที่น้ำมันเบนซินไหลเข้านะครับ นี่ครับ น้ำมันเบนซินไหลเข้าหัวฉีดนะครับ แล้วพอน้ำมันเบนซินนี่เขาไวไฟมากนะครับ พอสัมผัสกับไฟนิดเดียวสะเก็ดไฟนิดเดียวก็คือ ไฟติดขึ้นมาบูมแล้วก็ อาจจะเกิดการระเบิด อาจจะเกิดการไฟไหม้ได้เลยนะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ เวลาเรา เอ่อเช็ครถตัวเองนะครับ ช่างเขาจะไม่เช็คให้นะครับ ให้เราทำการเช็ครถตัวเองนะครับ แล้วพบว่าตัวสายไฟเนี่ยมันแตกนะครับ ไอตัวกระดูกงูนี่มันกรอบนะครับ นี่ดูดูกระดูกงูตรงนี้นะครับ นี่มัน มันแตกมันกรอบไปแล้วนะครับ ให้เราทำการหาฉนวนหาอะไรมาใส่นะครับ อย่าปล่อยสายไฟเปลือยไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสายไฟที่มันเปลือยเนี่ยครับ มันจะละลาย พอมันละลายปุ๊บ อ่า มันจะเกิดการ spark นะครับ พอ spark เนี่ย อ่า มันจะมีสะเก็ดไฟนะครับ พอมีสะเก็ดไฟมันอยู่ข้างเบนซินนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหลักเลยนะครับ ที่ รถ อ่า รุ่นเก่าๆนะครับ รถเก่า อ่า มีไฟไหม้นะครับ ก็เพราะว่า ตัวสายไฟเนี่ยมันหลอมละลายนะครับ แล้วก็ spark เกิดการติดไฟนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเช็คนะครับ พอเช็คแล้วก็ถ้าพบก็ พยายามนะครับ หาอะไรมา ใส่เป็นฉนวนนะครับ แล้วก็ เอ่อมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็พยายามรัดให้มันอยู่กับที่นะครับ อย่าให้มันสัมผัสกับ ตรงที่ร้อนๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เป็นห่วงครับ นี่ก็เป็นหลัง ซ่อมเสร็จนะครับ ก็เราก็จะเอากระดูกงูนะครับ มาใส่นะครับ กระดูกงู ก็จะเป็นม้วนยาวนะครับ เราก็ตัดตัดเอาตามความยาวนะครับ แล้วก็จุดที่พันนะครับ ก็จะใช้เทปนี้นะครับ เทปกันความร้อนนะครับ เทปกันไฟนะครับ เป็นฉนวนนะครับ เอาไปพันท่อรถก็ได้นะครับ นี่ครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ที่สัมผัสกับเครื่องยนต์นะครับ นี่จุดสัมผัสกับเครื่องยนต์ที่มันจะร้อนนะครับ ก็พันอย่างดีนะครับ นี่ครับ ก็ป้องกันไฟลัดวงจรได้นะครับ สายไฟละลาย ก็จะให้เราก็จะอุ่นใจนะครับว่ามันจะไม่สัมผัสแล้วก็สปาร์กกันนะครับ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ซื้อไปพันกันเองได้เลยครับ